จารย์เหน่งนะครับผมจิมายาวพินนะครับเด้อ
ลองเอฟเฟกต์ให้อาจารย์บี้ครับ
ผมจิมาทดสอบเอฟเฟกต์ยี่ห้อดิจิทัลอะไรนะดิจิเทคดิจิเทค อ๋อ
อ่าครับพี่น้องขันพินกับพ่อพ่อก็ขันพินบ่พ่อ
พ่อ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 
ขันพินบ่พ่อ
ยาวเกิน